สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผมหนึ่งแล้วนะครับ ช่องครับ บักหล่า ลูกบ่าว family ครับวันนี้จะมา สวนครับสวนสวนที่กระบีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับแค่สุกแล้วนะครับ รออีกนานนะครับ นี่ครับ ต้นเฮาะนะครับ ต้นเฮาะ นี่นะครับตรงนี้ด้วย พ่อไม่รู้เลยเนี่ย
เอายังไม่สุกนะครับ ล็อกเงาะ
ครับมาไปต้นต่อต่อไปนะครับ นี่ครับกล้วยนะครับที่เราตัดมานะครับ นะครับกล้วย นะครับ ต้องมารอกล้วยนี้ต้องมาบ่มไว้ไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่การบ่นแปลว่าแบบนี้ครับตั้งตั้งไว้นะครับทีนี้มันจะสุกสุกเองนะครับ มันจะตามจินตนาการเลยครับ นี่นะครับต้นลังสาดนะครับ
ไอ้ต้นลังสาดเนี่ย
นี่นะครับ ต้นลังสาด ลังสาดนะครับยังไม่เป็นอะไรทีนะครับ สาดยังไม่ออกหรอกทีนะ นี่ครับต้นเลียนพันธุ์ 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 เนี่ยครับต้นเลียนพันธุ์ สูงดิปืนไม่สูง นะครับ
ต้นไหนต่อ
มากันเลยต้นลังสาดอีกต้นหนึ่ง
ต้นไหน
ต้นลังสาดอีกต้นหนึ่งครับ มาต่อกันเลย ต้นกล้วยครับ
ต้นอะไรนะ
ต้นกล้วยครับ
ต้นกล้วย
นี่ครับต้นกล้วยเต็มเลยนะครับเต็มเลยมาจากนู่น มาจากแต่นู่นมาถึงนี่กับถึงนี่ถึงนี่ เต็มเลยครับกับตรงนู้น ครับเต็มเลยต้นกล้วยกับตรงนู้น มาต่อกันอีกต้นกล้วยต้นนี้ครับ นี่นะครับต้นเฮาะอีก ครับต้นเฮาะทั้งสองต้นนะครับ นี่นะครับผมอาบน้ำให้ทุกวันเลยครับต้นนี้ ว่าบอน่าจะลูกเป็นน่าจะ น่าจะดีนะครับ ไม่เลยลูกใหญ่มาก ครับต้นเกือบใหญ่ มาต่อเลยนะครับ มาเลยครับ <laughs> มาเลยกันมาเลยครับมากันเลย มากันเลย มาต่อกับอีกต้นนี้นะครับ นี่นะครับต้นเลียนอีกนะครับ ต้นเลียนอีกนี่ไอ้นี้มันตายแล้วครับใบมันนะนู้มันตายแล้ว แต่ว่านี่ครับมันเริ่มออกใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ออกใหม่แล้ว ออกใหม่แล้ว ไม่แน่ใจผมก็ใช้ชีวิตในป่าเนี่ยครับ ลืมพาเต้นมาจากกรุงเทพอย่าใช้ชีวิตในป่า อันนี้ดีแล้วใช้ชีวิตในป่า
ต้นอะไรอีกต้นไป นี่ต้นอะไร
ต้น ต้นเนียงครับ
ต้นอะไรครับ
ต้นเนียงอุ้ย
มีต้นใหญ่จังเลยครับ
ต้นเนียงหลายปีแล้วครับเป็น เป็นหนึ่งร้อยปีแล้ว
ว้าว
ครับต้นมังคุด
ต้นมังคุดนะ
นั่นนะครับต้นมังคุด
ไปมังคุดไป
มาเลยและก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดูนะครับ ต้นมังคุด
กำลังเป็นกำลังเป็นอะไรกำลังเป็นดอกกำลังเป็นลูก
ครับครับครับกำลังเป็นลูก ครับ นี่ครับ ไม่ จัดไป ครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับต้นนะ น่าจะสามสิบแล้วสี่สิบ นะ นี่ครับ ดอกดอกมันเริ่มหล่นแล้วครับ ดอกมันเริ่มร่วงแล้ว คำปะตอเลยกับ ต้นมังคุด ต้นนี้นะครับตามมาเลย
ต้นมังคุดอีก
ขอแรกก่อนหน้าต้นนี้ จะกินได้ยัง ขอดูก่อนนะครับถ้ากินได้แล้วผมจะเก็บให้ทุกคน เลยนะครับเพราะว่า ตามทางเลยนะครับหมู่สามของผมนะครับอยู่หมู่สาม มาอันนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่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  นี่นะครับ นี่น่าจะกินได้แล้วไม่ไหมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันจะลูกเขียวอยู่ น่าจะสุกได้แล้วนะนะ
อ้อมไปต้นใหญ่เนอะ
ต้น
ต้นต้นต้นอ้อมฝั่งนู้น
ฮะ
ต้นนู้นอ้อมไปฝั่ง
โอ้ยผมปวดท้องอะครับ
ไปนี่ไปนู่นไปไปทางนู้น
ผมว่านี่จะ ต้นนี้อะครับ เอาทำแล้วนะครับ ผมลืมไปทุกครั้งเลย นี่ครับกับต้นอีกต้นหนึ่ง เยอะมากครับกับต้นนี้ยังอีก ต้นยังเยอะมากนะครับ ต้นมังคุด ยังไปต่อนะครับยังไม่ถึง ผมอยู่นี่ครับ ครับต้นเลียงก็ต้นต้นหนึ่งครับ ทุกทุกทุกคนรอมากินน้ำนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นอนุแล้วมันจะกินไม่ได้นะครับน้ำที่ต้นกล้วย นะครับมันกินได้นะครับที่แต่ว่าถ้ามันเป็นลูกแล้วมันกินไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะหนูครับมันจะกินไม่ได้ นี่ใบกล้วยก็เอาไปพับอะไรก็ได้นะครับ พับกระทงไปทำอะไรก็ได้ นะครับ มา ต่ออันดับที่หนูกันเลยอันดับมังคุดต้นใหญ่ กับต้นหนูอีกต้นเรียนแต่ต้นเรียนอีก อุ้ย รอแป๊บนะครับ มามามา มาครับ มาเลยครับโอ้โห โลกนี้เราต้องมาคอยวางแล้วล่ะ นะครับ เพราะว่ามันจะแค่กินได้แล้วนะครับ ลูกนั้นมันจะแค่กินได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจ่ายหนูนะครับ มาตองอีกเลย ตอนอีก มาเลยครับมาเลย ไม่ใช่ไปต้นนี้นะครับ เราไปต้นไหนมาเลย ดอกเต็มเลยนะครับ มาเลยนี่ดอกหล่นหมดแล้วนะครับ ดอกมันอุ้ย คงจะผัก ผักไอ้นู้นจะเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ มากัน ดอกเต็มนะครับแต่ดอกมันร่วงหมดแล้วนะครับ นี่ครับมาอีกต้นเรียนหนึ่งครับ ให้ผมอาบน้ำให้ทุกทุกวันจริงเลย นี่อันนี้มันจะจบจบจบผมป่ะ ดอกก็เริ่มเป็น
ไปนู่นไปนู่น
นะครับ บังคุดบังคุดบังคุด
ต้นพุโคตรต้นมะนาวด้วยไป
ไม่ไม่ไปต้นนี้ก่อนดีกว่า
เออไปต้นไป
ต้นนู้นครับ
ไปด้วยไปด้วย
มาเลยนะครับนี่ต้นพร้าวต้นเล็กนะครับ
ต้นอะไร
ฮะ
นี่ต้นอะไร
อันนี้อันนี้ผมก็เคยกินลูกมาแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่าต้นอะไร อ๋อต้นมะเฟืองครับ น้ำผมจะแค่หมดแล้ว ผมใช้มือแน่แนะนำก็ได้ นี่ผมใช้ปืนแนะนำก็นำไป ต้นเรียนอีกตรงนี้ครับยังฝ่ายไข่ ยังไงนู้จะขอแรงหน่อยๆนะครับ ไก่ไม่ฟักไข่ นะครับตามที่มันจะยังไข่ฟักอยู่นะครับ ครับไข่ไข่ฟักเยอะเลย นี่นะครับเจออีกแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ นี่ต้นนี้ก็เริ่มมาดูด้วยด้วยทุกวันด้วยนะครับต้นลูกใหญ่ๆนั่นน่ะ ผมว่ามันจะกินได้เลยแต่ว่ารอยมันซีสูนู้ กินได้ ครับต้องมาวางให้ทุกทีนะครับต้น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 นั้น
ต้นนาวด้วยไหม
ผมปวดขี้
อ่าดูชอบนาวด้วยดูชอบนาว
ไม่นะครับต้นหนาว เยอะนะครับดูกันเลย
เอาแนะนำเดียวกลับลูก
เยอะนะครับถุงหัวโดมันก็มี ท่านผู้ชมครับ รุ่นนี้ต้องมาระวังให้ทุกทุกวันแล้วล่ะ นั่นนะครับแค่สุกเลย เยอะมากนะครับ นะครับนะครับนั่นนะ เมื่อกับต้นหนูอีกนะครับ สูงมากนะครับแบบ ต้นหนูอีกนะครับอันนู้ครับเยอะมาก มากนะครับ ต้นลูกแหวงนะครับ ต้นลูกแหวง มาดูอีกตรงนี้นะครับ อุ้ย โทษทีนะครับท่านผู้ชม ไม่เลยต้องมาวางกันทุกวันแล้วล่ะ เยอะมากครับเป็นถึงหัวโดเลย ตัวนี้ครบเกือบตายแล้ว ครับ สวัสดีครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ชื่อช่อง บักหล่า ลูกบ่าว family นะครับ ก็ไปพบกันใหม่ครับอีกคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ ติดตามใครผมด้วยนะครับ เยี่ยม